วิธีส่งงานซ่อมบำรุงนะคะ เข้ามาที่ บี ซี House แล้วกดเมนูส่งงานซ่อมบำรุงได้เลยค่ะ จะพามาที่ฟอร์มส่งงานซ่อมบำรุงแบบนี้นะคะ จะมีส่งรูปที่ หนึ่ง ออกจากโรงงาน รูปที่ สอง ถึงหน้างาน รูปที่ สาม ถ่ายรูปปัญหาก่อนเกิดเหตุนะคะ อันดับแรกกดออกจากโรงงานก่อนเลยค่ะ กดเลือกรูปภาพเสร็จแล้วก็กดอัปโหลดแบบนี้นะคะ จากนั้นพออัปโหลดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เรากดส่งเลยค่ะ หนึ่งครั้ง อัพรูปหนึ่งรูปกดส่งเลยนะคะ หนึ่งครั้ง กดทีละรูปแล้วก็ส่งทีละรูปแบบนี้นะคะ ถ้าเราจะส่งรูปต่อไปเราก็กดส่งคำตอบเพิ่มอีกได้เลยค่ะสำหรับการส่งรูปต่อไปนะคะ ต่อไปรูปที่สองถึงหน้างาน เราก็กดเพิ่มรูปที่สองถึงหน้างาน รูปที่สามถ่ายรูปปัญหาก่อนซ่อม รูปที่สี่ดำเนินการซ่อม รูปที่ห้า รูปที่หก รูปที่เจ็ด เป็นรูปการดำเนินการซ่อมนะคะ รูปสุดท้ายเป็นรูปถ่ายรูปหลังจากซ่อมเสร็จ แล้วก็รูปส่งมอบงาน แล้วก็กดส่งทีละรูปนะคะ แค่นี้เองค่ะ คือวิธีการส่งงาน